จริงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วต้องเป็นขาอ่อนขาแก่เนาะ จริงจริงจริงแล้วถ้าต้มข่าเนี่ยแบบโบราณเนี่ยข่า
อาจารย์ขุนกวี ศรีสยามสวัสดีครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตทำพิธีทำน้ำมนต์ครับ
เคี้ยวกินด้วยอร่อยมาก
ผมขออนุญาต
บำรุงสุขภาพให้ลง
อัญเชิญท้าว เวสสุวรรณมาเป็นประธานในพิธีทำน้ำมนต์ในครั้งนี้ โดยผมขอ อนุญาตท่านอาจารย์ ขุนกวี ศรีสยามในการทำน้ำมนต์ในครั้งนี้ ขอให้ท่านจงประสิทธิ์ประสาทวิชาในการทำน้ำมนต์ในครั้งนี้ เพื่อกับผมจะนำไปใช้ในการช่วยชีวิตแม่ของผมที่ป่วยอยู่ที่อำเภอสัตหีบก็ขอให้ท่านหายจากการเป็นมะเร็งที่ตับมีอาการผอมลง จะใช้น้ำมนต์นี้ในการรักษาท่าน และ กับผมจะใช้น้ำมนต์นี้ในการ ทำให้กับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขแก่ร่างกายของครอบครัวของผมทุกคน และขอให้น้ำมนต์นี้จงปกปักรักษา ครอบครัวของพระเจ้าให้มีความสุขมีความเจริญมีโชคมีลาภด้วยเทอญ จุดธูป4 ดอกครับ
เดี๋ยวสรุปก่อนว่าเราปิดเปิดไปกี่รอบ คุณผู้ชมก็จะทำตามกี่รอบวะ สามรอบ โอ้รอบที่สี่แล้วใส่กะทิ ลงไปแล้วไม่หอมเลย
นี่ค่ะ
ไม่ติดเลยอ่ะ
นี่ขนาดทำเล่นๆยังบอกไม่หมดนะคะ
อยากได้ความรู้อาจารย์บอก
ต้องไปเรียนที่พระราม 3ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนอยู่นะคะอย่ายุ่งยากเลยค่ะ 0816137184เบอร์ส่วนตัวค่ะ
ที่นี่บอกว่าโรงเรียนแพงมากเลยใช่ไหม
บอกที่ไหน คุณผู้ชมถ้าได้ใส่ขาไปแล้วนะคะหอมแดงเตรียมไว้ยังไม่ใส่ค่ะนี่มีเคล็ดลับหอมแดงนะคะใบมะกรูด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านท้าวเวสสุวรรณประธานในพิธีผมขออนุญาตทำน้ำมนต์ในวันนี้ โดยอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามในการทำน้ำมนต์ในวันนี้ในการตากพระจันทร์ ตากน้ำและจะนำมาทำน้ำมนต์ หลังจากตากแดดเรียบร้อยแล้วในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้จงประสิทธิ์ประสาทวิชาของอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามด้วยเทอญ เวสะพุสะ1เวสะพุสะ2เวสะพุสะ3เวสะพุสะ4เวสะพุสะ5เวสะพุสะ6เวสะพุสะ7เวสะพุสะ8เวสะพุสะ9เวสะพุสะ10เวสะพุสะ11เวสะพุสะ12เวสะพุสะ13เวสะพุสะ14เวสะพุสะ15เวสะพุสะ16เวสะพุสะ17เวสะพุสะ18 เวสสะพุทธะ19 เวสสะพุทธะ20 เวสสะพุทธะ21 เวสสะพุทธะ22 เวสสะพุทธะ23 เวสสะพุทธะ24 เวสสะพุทธะ25 เวสสะพุทธะ26 เวสสะพุทธะ27 เวสสะพุทธะ28 เวสสะพุทธะ29 เวสสะพุทธะ30 เวสสะพุทธะ31 เวสสะพุทธะ32 เวสสะพุทธะ33 เวสสะพุทธะ34 เวสสะพุทธะ35 เวสสะพุทธะ36 เวสสะพุทธะ37 เวสสะพุทธะ38 เวสสะพุทธะ39 เวสสะพุทธะ40 เวสสะพุทธะ41 เวสสะพุทธะ42 เวสสะพุทธะ43 เวสสะพุทธะ44 เวสสะพุทธะ45 เวสสะพุทธะ46 เวสสะพุทธะ47 เวสสะพุทธะ48 เวสสะพุทธะ49 เวสสะพุทธะ50 เวสสะพุทธะ51 เวสสะพุทธะ52 เวสสะพุทธะ53 เวสสะพุทธะ54 เวสสะพุทธะ55 เวสสะพุทธะ56 เวสสะพุทธะ57 เวสสะพุทธะ58 เวสสะพุทธะ59 จบจำนวนตามอายุข้าพเจ้า ขอให้น้ำมนต์นี้จงเป็นพลังรักษาโรคและเป็นคาถาทำให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขมีความเจริญด้วยเทอญ